สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรีวิวไทยลีก2นะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายแล้ว
ครับ อืม
นะครับในการที่จะชิงตั๋วใบสุดท้ายด้วยนะครับเพื่อที่จะเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก1 ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีเงินมากมายมหาศาลรออยู่อย่างน้อยๆนี่เป็น10ล้านนะครับสำหรับทีมที่จะได้มีโอกาสได้เลื่อนขึ้นไปไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นเงินที่รออยู่ข้างหน้านะครับทั้งเรื่องของเงินจากสปอนเซอร์ที่จะเพิ่ม
ครับ ครับ อืม
เงินจากในเรื่องของเงินสนับสนุนค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด
ใช่
ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาจากไทยลีก2เรียกว่าหลายเท่าตัวทีเดียว
คือมันก็จะอัปเกรดไปนะครับแต่ว่าฤดูกาลหน้าหรือว่าซีซั่นหน้าเนี่ยผมว่าไทยลีก2บริหารจัดการดีๆมูลค่าจะสูงมากนะเพราะมีบรรดาทีมเบอร์ใหญ่อย่างเทโรชลบุรีแล้วก็ตราดใช่ไหม
ครับ
ร่วงลงมาสู่ไทยลีก2นะครับขณะเดียวกันเนี่ยมันเหมือนทีมที่ขึ้นมาจากไทยลีก3ก็เป็นทีมที่มีแฟนบอลเหนียวแน่นเหมือนกัน อันนี้น่าสนใจมากนะครับ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างระยอง
อืม ครับ
FC
ครับ
ซึ่งก็จะเปิดบ้านเจอกับนครศรียูไนเต็ดนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพรีวิวเกี่ยวกับความพร้อมนะครับของทั้งสองทีมกันนะครับตอนนี้เราคงจะมาดูในเรื่องของไฮไลท์การแข่งขันในนัดแรกนะครับเกมเพย์ออฟเนี่ยมันจะเตะกัน2นัดนะครับบ้านใครบ้านมันก็คือพูดง่ายๆแบบเย่าเยือนนะครับโดยเกมแรกเนี่ยไปเตะกันที่บ้านของนครศรียูไนเต็ดนะครับ
ครับ อืม
ไปดูกันนะครับเจอกับระยอง FC ซึ่งเกมนี้แฟนบอลมากันแน่นเลยนะครับสนาม ระยองเนี่ยอยู่ในชุดน้ำเงินนะขณะที่นครศรีอยู่ในชุดเสื้อเหลือง แซมมวลปอคันนิงแฮมนะครับผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นนี่ก็ต้องออกแรงเซฟอยู่เหมือนกัน นี่เป็นจังหวะก็เกือบได้ลุ้นเหมือนกันนะครับของทางนครศรีแต่ว่า เป็นผู้รักษาประตูนะครับก็มาคว้าไว้ได้ นี่เป็นจังหวะใบแดงนะครับของทางอดิศักดิ์เสนสมเอียด นี่เป็นสองเหลืองนะครับเหลืองเหลืองแดงโดนไล่ออกผู้ตัดสินวันนี้เนี่ยก็คือชัยฤกษ์งามสมแล้วดูจังหวะนี้นะครับของกายโดยิงเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรจริงๆนะครับเพราะบอลมันเบาแล้วตรงตัวแซมมวล แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีฝนเนี่ยโปรยลงมามันทำให้มันลื่นนะครับแล้วก็ลอดขาแซมมวลเข้าไป
ประมาทสภาพสนามไปหน่อยนะแซมมวล
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของนครศรีเองจะว่าไปแล้วนี่ก็มีโอกาสที่จะได้ตีประตูตีเสมอแต่นิวสัน
อืม
ก่อนหน้าที่จะยิงจุดโทษเนี่ยฟอร์มเขาไม่ดีเลย
ครับ
ผลงานเขาแย่มากนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าขาดความมั่นใจแล้วก็ยิงชนคานหลุดออกไป และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนี่คือตัวสำรองพงศกรตาคำพึ่งลงมานะครับ โดนใบแดงไล่ออกเลยครับ ของระยองทำให้เหลือ 10-10 แล้วจังหวะนี้สุอาภรณ์วงจินคำเปิดไปเป็นณัฐวัฒน์สวนแก้วนะครับซึ่งเป็นตัวสำรองที่ลงมาใหม่ท่ามกลางฝนตกหนักแล้วดูครับณัฐวัฒน์ยิงเข้าไป ตีเสมอเป็น1-1นะครับโอ้โหเกมนี้นี่ตกหนักจริงๆครึ่งหลัง ตกจนแบบแทบจะเรียกว่าเกือบจะเล่นกันไม่ได้ด้วยซ้ำ
คือ ณัฐวัฒน์เนี่ยเหมือนกลายเป็นว่าใช้กฎยิงประตูทีมเก่าแต่ระยองใช้สิทธิ์ในเรื่องของกฎระเบียบการเลื่อนชั้นได้ดีกว่าคือกฎยิงประตูทีมเยือนนะ
ครับ
จะได้ประโยชน์กว่า
ใช่ใช่ใช่นั่นหมายความว่านะครับนี่คือเสมอ 1-1 นะครับ
ครับ
นครศรีเองก็ต้องบอกว่าใจชื้นขึ้นมานิดนึงแล้วกันดีกว่าที่จะแพ้คาบ้านถูกไหมเพราะถ้าแพ้คาบ้านนี่ก็ออกจะหนักไปนะครับ
ยังได้ผลสกอร์นะ ใช่ ครับ
เอาเป็นว่านะครับเกมต่อไปซึ่งก็จะเตะกันในวันเสาร์นี้
อืม
นะครับมันจะมีผลอย่างไรถ้าเกิดว่าสกอร์เป็น 0-0 นะครับสกอร์นะเอาเสมอก่อนนะตอนนี้เอาเฉพาะเสมออย่างเดียวเพราะว่าเกมแรกมันเสมอ
ครับ
ถ้าเสมอ 0-0 นะครับก็จะเป็นทางระยองนะครับที่จะได้มีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นไปเพราะว่าไปยิงประตูทีมเยือนแล้วก็ไม่เสียประตูในบ้านตัวเอง
อืม ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเป็น 1-1 เหมือนกับเกมนัดที่แล้วนั่นหมายความว่าต้องต่อเวลาพิเศษ
ต่อเวลา ใช่
ถ้ายังเสมอกันอยู่ก็ยิงจุดโทษ
ครับ
จะต้องให้รู้ผลภายในนัดนี้เลยนะครับ
แต่ถ้าเสมอมากกว่า 1-1 ไปเนี่ย
เป็นนครศรี
เป็นนครศรีนะ
ถูกต้องเพราะนครศรีเนี่ยเสียประตูในบ้านตัวเองเนี่ย1ประตูแต่ถ้าเกิดว่ามายิงคืนได้เกิน1 ก็คือ
อืม ครับ อืม
2-3 เสมอ 2-2 3-3 เนี่ยนครศรีก็จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปแทน
ครับ
นี่คือกรณีถ้าเกิดเสมอแต่ถ้าเกิดมีผลแพ้ชนะทีมชนะ ก็จะได้เลื่อนชั้นขึ้นไปง่ายนิดเดียวทีมแพ้ก็จะอยู่ในไทยลีก2เหมือนเดิม
อ่ะผมมีสถิติส่วนตัวผมนะ2เกมก่อนหน้านี้ภาคเกมพวกเพย์ออฟพวกนี้
ครับ
บางกอกศรีสะเกษต่อเวลา ระยองอยุธยาต่อเวลาเดี๋ยวเรารอดูเกมนี้ระยองนครศรีรอดูเกมนี้ว่าอันนี้มันเป็นเรื่องการทำงานส่วนตัวแต่ว่ามันมีเรื่องกัน
เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะต้องพากเกมนี้
ใช่ผมเจอเกมนี้
ผมพากเกมแรกเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เกมแรกป่านนี้ผมคงต้องต่อเวลาแล้วล่ะเพราะมัน 1-1 นะฮะเอาเป็นว่ารอลุ้นแล้วกันว่าจะมีการต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าตามสถิติของคุณนะ
อืม ต่อเวลาใช่เออ ครับ อืม
อ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของสถิตินะครับผลงานในรอบ ที่ผ่านมานะครับของทั้งระยองแล้วก็นครศรีกันสักนิดหนึ่งนะครับ
อืม
นี่ครับ
นี่เป็นผลงาน
ผลงาน
ของระยองนะ ระยองก็ถือว่าทำงานได้ดีในรอบเพย์ออฟนะครับ ก็เสมอบุกไปเสมอในการได้ away goal มันเป็นเรื่องสำคัญมากดู2เกมที่เล่นในรอบเพย์ออฟตั้งแต่รอบรองจนถึงรอบชิงเนี่ยได้ away goal ทั้ง2นัด ดูกันดีๆนะครับได้ away goal ทั้ง 2นัด
ใช่บุกไปเยือนอยุธยาแล้วแพ้ไป 1-2 นะ
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยพอกลับมาเล่นในบ้านเนี่ยก็ชนะเขา 2-1 เท่ากัน
ครับ
ก็เลยต้องมีการต่อเวลาพิเศษนะครับต่อเวลาพิเศษเนี่ยระยองเองเหลือผู้เล่น10คนด้วยแต่ก็มาได้เจษฎาบาชาลีเหมาคนเดียว2ประตูในช่วงต่อเวลาพิเศษก็เลยเอาชนะอยุธยาไป 4-1 แล้วก็ผ่านเข้ามาสู่รอบชิง
ครับ
รอบชิงนี้พวกเขาก็บุกไปนำทางฝั่งของนครศรีก่อนด้วย 1-0 ในรูปเกมที่ก็ต้องบอกว่าก็เหนือกว่านะแต่ว่าพอเจอฝนไปเนี่ยทำอะไรไม่ถูกแล้วนครศรีน่าจะชินกว่าแล้วก็มาตีเสมอได้
อืม ครับ
1-1 โดนใบแดงไปฝั่งละคนนะครับทีมหนึ่งเนี่ยเหลืองแดงนะครับนั่นก็คือนครศรีอดิศักดิ์เสนสมเอียด
ครับ
ส่วนอีกทีมหนึ่งพงศกรตาคามของระยองนี่โดนแดงตรง
คือพงศกรเนี่ยอาจจะไม่ได้ ระยองอาจจะไม่ได้หนักมากเท่ากับนครศรีนะผมมองว่าเพราะพงศกรเนี่ยช่วงหลังเนี่ยก็ตัวสำรองถ้าเป็นส่วนใหญ่ละ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ขณะที่อดิศักดิ์เสนสมเอียดนี่เป็นแบ็กซ้ายตัวจริงเลย
อืม ใช่ครับ
นะครับอ่ะแล้วก็มาดูผลงานของนครศรีในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมานะครับ พวกเขาเปิดบ้านชนะเชียงใหม่ในรอบรองก่อน 1-0 นัดแรกรอบรองนัดที่2ครับก็บุกไปนำก่อนด้วยนะครับทำให้เชียงใหม่เองนี่ก็อยู่ในสถานการณ์ลำบากคือนำ2ครั้ง2คราวเลย
ครับ
นะครับขณะที่เชียงใหม่เองเนี่ยก็มาไล่ตีเสมอซึ่งยังไงมันก็ไม่พอ
อืม
นะครับก็เลยทำให้นะครับทางฝั่งของนครศรีผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศแล้วก็ลงเล่นเกมแรกไปกับระยองก็เสมอไป1-1ซึ่งเกมนั้นผมก็มีโอกาสได้พากย์ด้วยนะครับแต่ทีนี้เรามาดูผลงานย้อนหลังกันสักนิดนึงดีกว่านะครับของ2ทีมในการเจอกัน
ครับ
นะครับก็แน่นอนครับมันจะมีฤดูกาลปกติอยู่แล้วถูกไหมครับ
สองเกมที่เคยเจอกันก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเพย์ออฟไปแล้วหนึ่งเกม
ซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยมันจบที่ 1-1 เนี่ย2เกมเลยนะครับคือบ้านของระยองเสมอกับนครศรี
ครับ
1-1 ในฤดูกาลปกติ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยในนัดที่2ของฤดูกาลปกตินครศรีเปิดบ้านชนะระยอง 3-1แล้วก็มาเสมอที่บ้านนครศรี
อืม
1-1 คือสรุปแล้วเนี่ยก็คือ3นัดในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับทั้งเพย์ออฟแล้วก็ทั้งฤดูกาลปกตินี่มีการยิงประตูกันทั้ง2ฝ่าย
ใช่คือไม่ปล่อยให้เป็น
ทั้ง 2ทีม
สกอร์ที่แบบไม่ยิงกันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีแบบไม่ยิงไม่มีแบบคลีนชีท
อืม ใช่
นะครับต่างฝ่ายต่างยิงกันได้นะครับแต่ว่าฤดูกาลก่อนหน้านี้เนี่ยนครศรีเนี่ยนะครับก็แพ้ไปกลับเลย
ครับ
นะครับ 1-3 ในบ้านตัวเองแล้วก็บุกไปแพ้ให้กับระยอง 0-1 นะครับ อ่ะพอเรามาดูกันแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าจากที่ได้ดูเกมในนัดแรกนะครับลูกทีมของพิภพอ่อนโมนะครับก็คือทีมระยอง FC เนี่ย
ครับ
ดูดีกว่าดูมีมิติกว่าแต่ว่าถ้าเราดูกันจริงๆก็คือเกมที่ผ่านมาเนี่ย นครศรีเองเนี่ย ก็น่าแปลกใจนะตรงที่ว่าเขาตัดสินใจที่จะมีการพักเอานันทวัฒน์สวนแก้วเนี่ยมาเป็นแค่ตัวสำรอง
อืม
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนันทวัฒน์เองเนี่ยมีความวูบวาบ แล้วก็มีจังหวะเขาเรียกในการคุกคามคู่แข่งแนวรับได้ดีกว่า
คือเกมแบบนี้บางทีมันจำเป็นต้องใช้ไงต้องใช้ทีเด็ดจากเขานี่แหละเพราะว่า
แต่เขาไปเอาโจเซ่นิลสัน
อืม
ซึ่งเป็นกองหน้าชาวบราซิเลียนลงไปเล่น
ครับ
นะครับไม่สามารถที่จะคุกคามคู่แข่งได้เลยเก็บบอลไม่ได้ยืนผิดตำแหน่ง
อืม อืม
ในจังหวะของการเข้าฮอตหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือมันอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหมดขณะเดียวกันยังไม่มีมารันเยาด้วยไง
คือมัน ใช่ คือมันยาวพอไม่มีปุ๊บเนี่ย
จบเลย
ไม่มีตัวเก็บบอลไม่มีตัวจบ
ไม่มีตัวกระชากลากไปนะครับวอลโดมิโรโซเลสเนี่ยเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเขาอายุมากไปละ
อืมใช่ใช่ ครับ อืม
เขาเล่นได้ในระดับของเขาคือเขาเก็บบอลได้เขาครองบอลได้แต่จะให้จังหวะของเขาเนี่ยในการที่จะกระชากบอลไปเนี่ยไม่มีแล้ว
คือต้องใช้พลังงานให้น้อยหน่อยแล้วอยู่ในโฟกัสที่สำคัญจริงๆ
ต้องมีตัวมาเชื่อมกับเขา
ต้องมีตัว support อ่ะ
ใช่ต้องมีตัวมาคอยเชื่อมต้องมีตัวมาคอย
อืม
support กับเขานะครับ
ครับ
นครศรีเองต้องบอกว่า ตัวผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยอายุมากไง และอายุมากเนี่ยก็คือมีความช้าเพราะฉะนั้นเขาจะเล่นบอลแบบเอาชัวร์
อืม
ถ้าเราดูเนี่ยกองกลางเนี่ยอย่างวิชิตชัยช่วยศรีนวลเนี่ยคนนี้ก็ช้าตัวใหญ่
อ่ะไป ดูผังเกมแรกกันหน่อยผมว่าเกมแรกเนี่ยถ้าเห็นภาพเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับนครศรีก่อนอ่ะว่ากันที่นครศรีก่อนเพราะว่าพี่โยพูดถึงนครศรี
อันนี้เป็นทีมเยือนเกมที่แล้วเป็นเจ้าบ้านนะ
ครับ
โอเค แซมมวนเองเนี่ยเกมที่ผ่านมาทั้งรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ลูกนั้นเนี่ยมันน่าจะเป็นอุบัติเหตุเป็นความผิดพลาดที่แบบว่ามันก็เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับผู้รักษาประตู
อ่าน อาจจะอ่านผิดไปนิดนึงจังหวะนะฮะ
คือจังหวะเหมือนกับประมาทไปด้วย
ประมาณไป
ในจังหวะของการที่รับบอลแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นผู้รักษาประตูรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาจะต้องบอกว่า คุณจะต้องปิดขาของคุณให้ดีด้วยการมีเข่าข้างหนึ่ง
ครับ
ในการที่คุณจะคอยกันไม่ให้
ต้องย่อ ต้องย่อลงเข่าข้างหนึ่ง
ย่อเข่าลงไปเพื่อที่จะไม่ให้ลูกลอดขา
ครับ
แต่น่าจะเป็นจังหวะของความประมาทแหละพอโดนเข้าไปแล้วบอลมันลื่นไง
คิดว่าทัน
บอลมันลื่นไงนะครับแล้วปรากฏว่ามันพลุบเข้าไปลูกนั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะสร้าง เขาเรียกความไม่มั่นใจมันจะทำให้แซมมวลเนี่ยนะครับออกอาการสติแตกมาจนถึงเกมนี้หรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับแต่ว่าเอาละด้วยประสบการณ์ด้วยอายุด้วยความเก๋ามันคงผ่านอะไรจากความผิดพลาดอะไรมาเยอะเชื่อว่าน่าจะคืนกลับมาได้นะในเรื่องของความมั่นใจ
ดูเกมแรกเท่าที่ดูผ่านๆนะเท่าที่เห็นก็คือเกมรับอาจจะมีปัญหาพอสมควรนะเพราะมีบางจังหวะที่เหมือนกันความสัมพันธ์ระหว่างการเข้าบอลเนี่ยมันมีช่องโหว่ไปถึงประตูตลอดเลยนะ
ควอนแดฮีนพพลเกิดแก้ว
อืม
ควอนแดฮีเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกตัวแบก
ครับ
ของแนวรับ
ครับ
ขณะที่เพชรรัตน์โชติปาละเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยลงมาเชื่อมเกมด้วยคือพูดง่ายๆว่าเล่นเกมรับด้วยจังหวะของเกมรุกเนี่ยเขาจะขึ้นไปเชื่อมเกม
ครับ
นะครับเช่นเดียวกับอดิศักดิ์ก็คือพูดง่ายๆว่าขึ้นไปช่วยขณะเดียวกันอนิสรหนูน่านเนี่ยยังเป็นแค่มิดฟิลด์แบบ box to box คือเป็นเหมือนกับตัวคอยแจกจ่ายบอลทางกว้างมากกว่าไม่ใช่ playmaker
ยังไม่ได้ครองบอลดึงจังหวะอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ playmaker นะครับวิชิตชัยช่วยศรีนวลก็มีความเก๋าแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรให้เห็นว่าเขาเนี่ยสามารถทำแบบเขาเรียกทำประโยชน์ให้กับทีมได้สูงสุดอะ
ครับ
และช้าวันเฉลิมยิ่งยงเนี่ยโอเคความเก๋าของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าได้เปรียบแต่ก็ช้าไปเยอะ
เล่นเล่นคล้ายๆอดิศรหนูนาถเหมือนกันนะ
คือพวกนี้จะเป็นบอลสไตล์เดียวกันหมดเลยคือบอลสไตล์คือจ่ายบอลแบบเขาเรียกทางกว้างมากกว่าเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวคอยโฮบอล
อืม ครับ
จะลักษณะแบบนั้น
คือถ้าวันไหนที่ฟอร์มมันได้กันเนี่ยบอลเร็วได้กันบอลจังหวะได้กันเนี่ยมันจะดี
โอ้แต่จังหวะสวนแบบนี้นี่คือถ้ามีแค่2ตัวแบบพวกอย่างวิชิตชัยวันเฉลิมนี่
ครับ
ก็อาจจะเป็นตัวคอยเขาเรียกว่าคอยเปิดให้กับนันทวัฒน์มากกว่า
อ่ะให้วิ่งใช้ความเร็วนะ
คือจะให้เขาพาบอลขึ้นไปเองเนี่ยไม่มีทาง
ไม่ได้ละ
ณัฐภูมิมายา
ครับ
ก็ยังพอได้นะ
ครับ เร็วไหม
ยังมีความวูบวาบอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังถือว่าประสบการณ์ยังน้อยอ่ะนะ
อืมอืม ครับ
วาลโดมิโร ซัวเรสอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเขาเองเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีความเก๋าสามารถเก็บบอลได้นะครับเรียกฟาวล์ได้ แต่ความวูบวาบของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับสมัยเมื่อ 4-5 ปี 6 ปี 7 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันแตกต่างกันเยอะมาก
อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยชงเองกินเองกระชากเองไปแล้วก็ไปสามารถไปจบได้เลย
ใช่
แต่ตอนนี้ต้องการตัวเชื่อมทีนี้มันต้องมาดูว่า ใครจะมาเชื่อมกับเขาอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นมารันยาวลงมาได้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะวูบวาบขึ้นเยอะขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าโจเซ่นิวสันเนี่ย หมายเลข91เนี่ยดอสซันโตสเนี่ย ถ้าผมเป็นโค้ชของนครศรีเนี่ย เอาลงไปเนี่ยมันลำบากตรงที่ว่าสไตล์ของเขาเนี่ยมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลยกับจังหวะสวนกลับเพราะฉะนั้นมันต้องนันทวัฒน์สวนแก้วเท่านั้น
คืออาจจะต้องมีเวลาให้ลงสนามใหม่ คือไปวัดเอาอาจจะเป็นไพ่ทีเด็ดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วส่งตัวสดอย่างพวกนันทวัฒน์สวนแก้วที่พละกำลังเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็อาจจะไปลงในช่วงหลังๆก็ได้
11 คนแรกเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ก็แล้วแต่
อืม
มันอยู่ที่ว่าเขาจะว่ายังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเกมนี้ไปเยือนระยองเนี่ยโดนกดแน่
อืม
เพราะว่าระยองเนี่ยขนาดเกมแรกเองเนี่ยพวกเขายังทำเกมรุกได้วูบวาบกว่าเราไปดูผังของระยองดีกว่า นะครับ
คือผังเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นผังของเกมล่าสุดนะครับ
ใช่เราไม่ดู
คือแบ็กซ้ายอดิศักดิ์เสนสมเอียดเนี่ยเดี๋ยวรอดูทีมว่าจะปรับยังไงเพราะว่าอดิศักดิ์เนี่ยโดนใบแดงมา
นะฮะนี่คือผังของนัดแรกนะครับ
นะครับ อืมอืม
อ่ะไปดูของทางฝั่งทีมระยอง FC บ้างลูกทีมของพิภพอ่อนโม ผู้รักษาประตูเนี่ยโอเคไม่มีปัญหานพกุลขัดตุล
ครับ
นะครับก็ถือว่าเล่นกับทีมมานานนะ
ใช่
แบ็กซ้ายยอดรักนาเมืองรักนี่ก็เป็นแบ็กที่ มักจะเติมเกมขึ้นไปบุกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็จุดเด่นของเขานี่ก็คือจังหวะของการหาโอกาส
คอร์สบอล
ยิงไกลด้วยคอสบอลด้วย ด้านขวาวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์นะครับ คู่เซนเตอร์เนี่ยสุวัฒน์จันทร์บุญพากับนภัสจารุพัฒระภักดี คู่นี้นะครับก็ถือว่าก็แกร่งแต่ว่าก็ต้องดูว่าถ้าเจอความเร็วของพวกนันทวัฒน์ความคล่องเนี่ยแล้วถ้าเกิดมารันยาวสามารถลงได้เนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ
คือเกมนี้
ต้องบอกว่าก็ไม่แน่นะ
ระยองจะได้ข่าวดีอยู่หน่อยได้คาตาโนะฮิโรมิชิคืนกลับมาที่พ้นโทษแบนกลับมานะครับ
ก็ดูว่าจะมาแทนใครนะครับกองกลางเนี่ยศิวกรแสงวงนะครับอภิวัฒน์หานใจ ก็เป็นสไตล์นะครับที่เขาเรียกว่า box to box เหมือนกัน
ครับ
ได้มีราฟาเอลกายาโดเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวคอยเขาเรียกว่าคอยจ่ายบอลคอยแบบจ่ายบอลทะลุให้เรียวมาอิโตะผมว่าญี่ปุ่นตัวนี้ไม่ดีเท่าไหร่
เชื่อม คือมีความเร็วนะมีความเร็วแต่ถ้า
แต่ยังขาดความแน่นอนอยู่เยอะพอสมควรคือยังไม่ลวดลายยังไม่แผ่วพราวยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่
ครับ ใช่
นะขณะที่เจษฎาบาชาลีนี่โอ้โห จี๊ดเหมือนกันนะ
อืม
ผมต้องบอกว่าเป็นตัวจี๊ดเหมือนกันทางด้านขวาโดยเฉพาะในเกมแรกที่เจอกับนครศรีเนี่ย
อืม
ช่วงต้นๆนี่คือเกมขึ้นทางเขาตลอดเลยนะ
คือพอบอลตกพื้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเกมรุกของระยองเวลาแทงและสวนกลับเนี่ยถ้าขึ้นขวาทางฝั่งของเจษฎาบัตรชาลีมันจะเป็นมิติที่มันชัดเจนมากเลยนะเขาไปกับบอลได้ดีเร็ว
เร็วใช่แต่ว่าอาจจะขาดความแน่นอนจังหวะเปิดเท่านั้นเอง
คล่องตัวนะฮะ ใช่ ความชัวร์ในการยิงประตูจังหวะเปิดเนี่ยก็เป็นเรื่อง
เตียโก้ชูลาป้าเป็นกองหน้าเกมแรกเนี่ยเขาเองเขาไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่ว่านั่นคือเกมเยือนไงนะ
อืม
แต่ว่าคราวนี้นะมันเป็นเกมเหย้าแล้วนะครับเชื่อว่าน่าจะมีบทบาทเพิ่มมากขึ้น อ่ะนี่ก็คือผังรายชื่อนะครับของทีมระยอง FC ซึ่งในเกมนี้นะครับก็จะได้เล่นในบ้านตัวเองแล้ว
ผมมีสถิติของพิภพอ่อนโม้ฝากกันนิดนึงนะครับคุมทีมมา 20 เกมสำหรับระยองนะชนะ 9 เสมอ 6 แพ้ไป 5 แต่ว่าจุดเด่นสำคัญเลยที่มาพร้อมดินเอกันเป็นอดีตกองหน้ายิงได้ถึง 41 ประตู นะครับประตูเสียเนี่ยเสียไป
อืม
24
อืม
ก็เกือบครึ่งๆเหมือนกันนะเรื่องของการเสียประตูแต่ว่าเกมรุกเนี่ย20 นัด 41 ประตูเนี่ยถือว่าดุเหมือนกันนะ
เขามีตัวจบไง
อืม
ตัวจบอย่างชูลป้าซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกมีความแน่นอนในเรื่องของการจบสกอร์เด็ดขาด
ครับ
นะครับขณะเดียวกันราฟาเอล กายาโดก็ทำได้
ครับ
อ่ะก็ถ้าเกิดว่าเรามองเนี่ยนะครับเอาแบบจากฟอร์มการเล่นในนัดแรกเนี่ย ถ้า 11 ตัวแรกของทางนครศรียังไม่มีมารันเยา นะรวมถึงนันทวัฒน์สวนแก้วคุณก็ยังไม่มีโอกาสที่จะไปคุกคามคู่แข่งสักเท่าไหร่
ครับ
ด้วยตัวของโจเซ่นิวสันเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่มีความเร็วเลย
อืม
แล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะเก็บบอลได้เหนียวแน่นครองบอลได้ดีไม่เลยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่สามารถที่จะจัดตัวผู้เล่นไปคุกคามคู่แข่งได้นั่นก็หมายความว่าคุณจะโดนเขาบุกแบบวันเวย์
ครับ อืม
เพราะจังหวะสวนของคุณคุณไม่มีตัวผู้เล่นที่มีความเร็วเลย
คือปัญหาที่สำคัญของนครเนี่ยคือเล่นเกมรับไม่ได้ละ
ใช่
คือต้องเล่นเกมรุกเพื่อที่จะยิงประตูว่าระยองเนี่ยไปมีอเวโกมาด้วย
ต้องยิงให้ได้ก่อน
ใช่
พอยิงให้ได้ก่อนเนี่ยทีเนี้ย
เกมเปิดเลย
เกมเปิดแน่ๆนะครับเพราะว่าระยองเองก็คงไม่อยากที่จะต่อเวลาพิเศษ
ครับ ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยระยองก็ต้องเร่งพยายามยิงให้ได้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเชื่อว่าระยองคงต้องเปิดเกมบุกเข้าใส่แหละเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเจ้าบ้านอยู่แล้วแล้วก็ศักดิ์ศรีมันเหนือกว่า
ใช่ ครับ คือระยองเนี่ยผมว่าเรื่องของการคุยสำหรับการทำทีมปีหน้าถ้าได้ทำได้ขึ้นชั้นนะกรณีที่เลื่อนชั้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะคุยกับชลบุรีเปาะหนึ่งละเพราะว่าชลบุรีเนี่ยตกชั้นสู่ไทยลีก2แล้วอะคือผู้เล่นถ้าชลบุรีจะโฮผู้เล่นไว้เพื่อเล่นไทยลีก2ทั้งหมดเนี่ย
อันดับมันดีกว่า
เวลาเขากลับมามันจะใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเหมือนมาเริ่มใหม่เลยนะฮะ
มีพิภพเป็นตัวเชื่อมไง
ใช่
ในการที่จะเอาตัวผู้เล่นมาได้นะครับแล้วก็แน่นอนตัวผู้เล่นที่เขาต้องการตัวจัดๆในการที่คุณจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นให้ได้รักษามาตรฐานให้ได้ก็คือต้องเล่นในลีกสูงสุดเท่านั้น
ใช่ ครับ มาตรฐาน ถูกต้องถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้เล่นที่เป็นระดับสตาร์ของทางชลบุรีบางทีถ้าไม่ไปต่างประเทศก็อาจจะถูกส่งให้ยืมกับทางระยองก็เป็นไปได้
ครับ ใช่ ใช่คือมันโอเคละพวกดาวดาวดังเบอร์ใหญ่เนี่ยอาจจะไปทีมใหญ่หรือไปต่างประเทศอย่างที่บอกแต่ว่า ตัวรองๆลงมามันจำเป็นต้องมาเอาเกมไทยลีกไทยลีกลีกสูงสุดนะครับคือถ้าไปเล่นลีกรองเนี่ยเวลากลับมาของชลบุรีเนี่ยกลายว่าถ้าเด็กของชลบุรีเล่นลีกรองทั้งหมดเนี่ยเวลากลับมาเนี่ยมันเหมือนต้องมาสร้างทีมใหม่เหมือนกันนะ
แต่ทางนี้และทางนั้นนะครับนั่นหมายความว่าระยองก็ต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ก่อน
ศักดิ์ศรีตะวันออกกับศักดิ์ศรีใต้
ต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็ ถ้าดูจากเรื่องของฟอร์มการเล่นนัดแรกฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้แล้วก็รวมถึงการได้เล่นในบ้านระยองเหนือกว่าทุกอย่าง
ครับ
คือแต่ฟุตบอลมันนัดเดียวไง
ใช่
ฟุตบอลนัดเดียวเนี่ยนะครับอะไรไม่เกิดขึ้นได้สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องของแรงกดดัน ถ้าเกิดว่าผู้เล่นของระยองเองเนี่ยไม่สามารถเอาชนะแรงกดดันที่ถาโถมตัวเองได้แล้วโดนยิงนำไปก่อนเนี่ย บางทีเนี่ยนะครับเราอาจจะเห็นความชอกช้ำเกิดขึ้น ต่อหน้าแฟนตัวเองก็ได้
อาจจะเป็นช็อตเดียวนะจะเป็นช็อตเดียวคือฟุตบอลเล่นเพื่อเสมอมันเล่นยากนะ
ใช่
แล้วไปเล่นเฉื่อยเนี่ยเวลาจะเล่นกลับมาเนี่ยมันลำบาก
คือพวกเขาอ่ะก็คงจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกกันแหละ
ครับ
นครศรีเองเนี่ยก็คงจะมาแบบเขาเรียกว่าในสไตล์ของทีมที่ตั้งรับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับ
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าการเจอเชียงใหม่ของนครศรีเนี่ยไปเยือนเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะแต่ตอนนั้นมีมารัญเยาไง
นั่นไง ใช่แต่เราก็ต้องรอเช็คอาการว่าถ้าเกิดมาระยาวหายเนี่ย มีตัวคุกคามแน่ๆ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับระยอง
ครับ
นะครับผมก็ยังมองว่าโอกาสที่ระยองจะเบียดชนะมี
อืม
เสมอก็มี นะครับแต่ว่าถ้าถามว่าจะยิงชนะเยอะเนี่ยผมว่านครศรีมาตั้งรับแน่ๆแน่
ยกเว้นแต่ว่ามุมหนึ่งที่นครศรีโดนเร็วอ่ะ
ถ้าโดนเร็วเนี่ย
อันนี้คือฟุตบอลจะเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะคือมันจะกลายเป็นเปิดด้วยความที่ว่าต้องยิงประตูให้ได้เยอะให้มีผลต่าง
จำเป็นต้องแลก
หรือไม่ก็ต้องยิงประตูนอกบ้านให้ได้เยอะ
ก็ต้องยิงแหละสมมุติว่าถ้าเกิดนครศรีโดนก่อนเนี่ยยังไงก็ต้องตีเสมอให้ได้ก่อนเพื่อให้มันเท่ากัน
ครับ ใช่
กับนัดแรก
ใช่
นะครับแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเล่นเกมเดิมก็คืออุดไว้ก่อนแล้วก็รอจังหวะแล้วก็รอจังหวะสวนอ่ะเรามารอดูกันนะถ้าเกิดว่าระยองได้ตัวหลักๆกลับคืนมานันทวัฒน์ได้มารัญยาวมา
ใช่ รอเวลา ครับ
ผมว่าน่ากลัว
อืม
ขออภัยนะถ้าเป็นนครศรีได้
อืม
น่ากลัวสำหรับระยองแต่ถ้าเกิดว่าตัวผู้เล่นยังเป็นเหมือนกับ11ตัวแรกในชุดแรกนะครับของทางนครศรีเนี่ยอันนี้ระยองได้เปรียบเยอะ
ครับ ช่วงนี้ปัจจัยร่วมอาจจะเยอะหน่อยนะครับนอกเหนือจากผลการแข่งขันที่ต้องการแล้วเนี่ยเรื่องของฟ้าฝน มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องมาก
ใช่เพราะตอนนี้ฝนตก
ตอนนี้ตกทั่วประเทศนะ
ใช่แล้วตกบ่อยตกเยอะด้วย
ตกทั่วประเทศ ครับ
นะครับอ่ะ รอติดตามดูกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีม
ครับ
ไม่ว่าใครจะผ่านเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดนะครับก็ต้องบอกว่าเวลคัม
อืม
ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายทีมใดจะได้รับการชูมือนะครับ
อ่ะแต่อย่างอื่นเลยก็ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก2รอบเพลย์ออฟครั้งนี้นะครับเป็นโครงการที่รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้การสนับสนุนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมด้วยกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ช่อง NBT 2 HD นะครับเพื่อมุ่งหวังที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้ฟุตบอลระดับรากหญ้านะครับสร้างความสุขและกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศนะครับซีซั่นหน้ารอติดตามเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของ3ลีกของไทยจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
น่าสนใจนะครับเพราะว่าภาครัฐบาลให้การสนับสนุนแบบเต็มตัวเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลของคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลง
อืม ครับ
ออกมาให้เห็นได้ชัดเยอะมาก
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นติดตามดูกันนะครับไปดูกันนะครับตั๋วใบสุดท้ายจะเป็นของใคร NBT 2 HD วันเสาร์นี้
ครับ 18 นาฬิกา
18 นาฬิกาเปิดไปดูกันแล้วก็เชียร์กันเลยนะครับทั้งแฟนระยองและนครศรีส่วนแฟนของทีมอื่น
ครับดูได้
คุณอยาก จะเชียร์ทีมไหนตามสบายเลยเวลาหมดแล้วครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ